เมื่อเร็วๆนี้บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน โดยคุณณัฐพงศ์บุญเย็น ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ เป็นประธานเปิดการอบรม หลักสูตรงานปฏิบัติเบื้องต้นสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าและความปลอดภัยค่ะ ซึ่งบริษัทจัดขึ้นเพื่อเพิ่มองค์ความรู้แบบครบวงจร ในด้านการให้บริการงานซ่อมบำรุงยานยนต์ไฟฟ้า ให้แก่สมาชิกชมรมศูนย์ซ่อมมาตรฐานภาคหนึ่ง พื้นที่ภาคเหนือ และบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการบริการด้านสินไหมทดแทนโดยได้รับเกียรติจากดร.นพดล กลิ่นทอง ข้าราชการบำนาญสาขาวิศวกรรมเครื่องยนต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นวิทยากรบรรยายการอบรมในครั้งนี้ค่ะ ณ โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว จังหวัดเชียงใหม่
ในนามของวิยะภาคเหนือภาคหนึ่งนะครับ ก็ มีความรู้สึก ภูมิใจนะครับ ซึ่งเป็นภูมิภาคภูมิภาคแรกที่ทางวิยะได้ นำมาความรู้เรื่องการซ่อมรถไฟฟ้ามามอบให้แก่ อู่โครงการพนักงานสรุปความเสียหายแล้วก็ คู่ค้าเรานะครับ ซึ่งจะสร้าง ความมั่นใจ ให้คู่ค้าเราหรือพนักงานเราในการดูแลรถไฟฟ้า ซึ่งวิยะเองเราก็ ก็มีการขายในเกี่ยวกับรถไฟฟ้านี่ค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นกลยุทธ์สินไหม ของบริษัทอันหนึ่งเลยครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับก็ ในทีมงานที่มาก็ต้องขอขอบคุณทางส่วนกลางนะครับ ที่จัด โครงการดีๆนะครับ เอามาสู่พื้นที่ภูมิภาค นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
สำหรับการอบรมในหลักสูตรดังกล่าวเป็นการขยายผลการจัดอบรมต่อเนื่องจากพื้นที่ส่วนกลางกรุงเทพและปริมณฑลออกสู่ส่วนภูมิภาคค่ะ ซึ่งจัดอบรมในพื้นที่ภาคเหนือแบ่งออกเป็นสองรุ่นนะคะ ได้แก่รุ่นที่หนึ่ง ภาคเหนือตอนบนณจังหวัดเชียงใหม่ และรุ่นที่สอง ภาคเหนือตอนกลางและตอนล่างณจังหวัดนครสวรรค์
หลังจากอบรมที่ทางภาคเหนือนะครับ เราก็จะไปทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ วิริยะประกันภัยของเรามีโครงการที่จะอบรมคู่ค้านะครับ พนักงานตรวจสอบอุบัติเหตุ พนักงานสรุปความเสียหาย และก็ส่วนที่เกี่ยวข้องที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่ของส่วนรับประกัน นะครับ ก็วางใจและก็มั่นใจได้นะครับว่าเมื่อใช้รถไฟฟ้าต้องวิริยะประกันภัย
โดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มความพร้อมในการรองรับการให้บริการด้านงานซ่อมรถยนต์ไฟฟ้า ให้แก่บุคลากรของวิริยะประกันภัย และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อาทิ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่สรุปรายการความเสียหาย ผู้ประกอบการรถยก และศูนย์ซ่อมมาตรฐานค่ะ เพื่อให้การบริการด้านงานซ่อมบำรุงแบบครบวงจร อยู่บนมาตรฐานเดียวกันทุกศูนย์ซ่อมทั่วประเทศค่ะ
ในนามตัวแทนเจ้าที่สรุปความเสียหายต้องขอขอบคุณนะครับโครงการอบรมรถไฟฟ้าในครั้งนี้นะครับที่มอบความรู้ความสามารถทั้งทฤษฎีและทางภาคปฏิบัตินะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ในนามตัวแทนของศูนย์ซ่อม ก็ต้องขอบคุณทางวิริยะประกันภัยที่ได้จัดโครงการดีๆในครั้งนี้ขึ้นมานะคะทางศูนย์ซ่อมก็จะได้นำความรู้ในครั้งนี้ไปพัฒนา คุณภาพงานคือดีๆยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณมากค่ะ